ตารางผันคำกริยากลุ่มที่1 EP 2.2งจุอีมพูดบอกผันในรูปไหนอีวาไนอีวาไนอีวาไนผันในรูปทักอิตะอิตะอิตะอิกิมัไป ผันในรูปไหนอิกะไนอิกะไนอิกานผันในรูปทะอิตะอิตะอิตะอิโซกิมาเร่งรีบผันในรูปไหนอิโซกไนอิโซกไน